อากาศสดชื่นมากครับวันนี้ หลังจากผ่านความเย็นมา ที่ใน เมืองของสวิตเซอร์แลนด์แต่จริงๆก็ยังเราก็ยังอยู่ที่สวิตครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมือง ที่ติด เขาเรียกว่าที่ติด border เขาเรียกอะไรชายแดนกับสวิตกับอิตาลีเมืองนี้เรียกว่า Lugano เป็นเมืองของสวิตเซอร์แลนด์นะครับนี่ครับดู ตรงสวิต Lugano เป็นเมืองที่อยู่ในเขตสวิตเซอร์แลนด์แต่ว่า มีความเป็นอิตาลีสูงมาก มีทะเลสาบ ก็คือสวิสเขาขึ้นชื่อเรื่องทะเลสาบอยู่แล้วนี่ครับ เรือโบ๊ท รุ่นใหม่ที่เป็นเฟียสรุ่นห้าร้อย น่ารักมาก โอเคนี่ตรงนี้ก็จะเป็น นี่จะเป็นจุดถ่ายรูป I love Lugano ดูยังไงก็เป็นอิตาลีครับ ดูยังไงก็เป็นอิตาลีแต่ว่าอยู่ในเขตของสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารนี่อิตาลีทั้งนั้นเลย วันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณสัก สิบหกถึงสิบเจ็ด องศา แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมกับ คณะทัวร์มาจาก เมืองคู ของสวิตเซอร์แลนด์ก็คือ ห่างจากซูริกประมาณสักชั่วโมงนิดๆไปพักเมืองคูก่อนแล้วก็ ค่อย มาพักที่เลคโคโมแต่ว่าระหว่างทางขับรถมาสองชั่วโมงจากเมืองคูเนี่ยก็มาถึง Lugano ก่อน อืม คือเมืองคูเมื่อคืนเนี่ยหิมะตก ศูนย์องศาบางช่วงลงไปถึงลบสามแต่พอมาขับรถมาสองชั่วโมง มาที่ Lugano เนี่ยกลายว่าอุณหภูมิเนี่ยสิบแปดองศาร้อนนะใส่เสื้อยืดตัวเดียวสบายๆเลย ถ้าไม่มีลมนี่โดนแดดนี่ถึงกับไหม้ อ่าเสียดายตรงนี้เขา ซ่อม เนี่ยก็ช่วงที่เป็น summer หรือว่าช่วงที่แบบว่าแดดร้อนๆหรือ อากาศไม่หนาวนี่คือสวรรค์ของ ฝรั่งเขาเลย ผมระวัง เออก็เป็นอันนี้เป็นเรือครูซสำหรับ ทัวร์ lake ทะเลสาบน้ำใสมาก เอาละ เอาละขอไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปปฏิบัติหน้าที่ พา ลูกทัวร์ เที่ยวต่อ แล้วมีโอกาสจะไลฟ์ไปชมใหม่นะครับเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูแฟนเพจที่เพิ่งเข้ามาดูก็ดูย้อนหลังเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยบ๊ายบาย